ตอนนี้คันอยู่ที่งาน Motor Show 2024 นะครับ อยู่ที่บูธของรถมอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson ครับ หมายเลขบูธก็คือ M2 นั่นเองครับ เป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์สัญชาติอเมริการะดับตำนานนะครับ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยคาแรคเตอร์และสไตล์ที่หลากหลายนะครับ ในวันนี้มีไฮไลท์อะไรมาฝากเราบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณเอกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแคนครับ
ปีนี้ Harley-Davidson มีไฮไลท์อะไรบ้าง
โอ้โห ได้เลยครับผม
เริ่มแต่คันนี้เลยแล้วกันโคตรเท่เลย
ได้เลยครับผมคันนี้นะครับผมก็คือตัว Icon ที่เราเรียกกันนะครับ เป็น generation ที่ 4 แล้วนะครับ รถคันนี้เนี่ยเราทำมาเพื่อฉลองนะครับ 75 ปีของการคิดค้นระบบโช้คหน้าแบบ telescopic ครับ
ครับ
ซึ่ง Harley-Davidson เป็นผู้คิดค้นมีตัว V นะครับผมซึ่งเป็นโลโก้ของ Harley แบบดั้งเดิมคลาสสิก รถคันนี้ทุกอย่างจะถูกทำมานะครับโดยใช้แพลตฟอร์มของตัว Heritage Classic นะครับแล้วมีการใส่เบาะนะครับผมเป็น solo seat นะครับช่องกระเป๋าเก็บของหลังนะครับผมแล้วก็ใส่หมุดต่างๆ
ครับ นี่เนาะ
เป็นโครเมียม
ครับคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
นะครับ คันนี้นะครับตอนนี้เปิดตัวที่ 1,316,000 บาทครับ
1.3 ล้านนะครับ นี่แค่คันแรกนะ
ถือว่าไม่แพงนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับกับการที่คุณได้ขับรถอมตะนะครับในตำนานคันหนึ่งกลับขึ้นมา
อืม
แต่สังเกตดูครับผมทุกอย่างถูกปรับเปลี่ยนหมด
ครับ
นะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับเป็นระบบ LED หมดแล้ว
ครับ
นะครับเรือนไมล์ก็มีตัวข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล
ดิจิตอลแล้ว
ใช่เลยครับผมแถม
เรียกว่าเป็นความทันสมัยที่มาในโฉมคลาสสิก
ลงตัวมากถูกต้องเลยครับผมแถมนี่ครับยังมี cruise control มาให้ด้วย เหมือนรถยนต์เลยเห็นไหมครับ
โอเค
นั่นแหละครับผมแล้วก็มีชิวหน้าสูงมีไฟเสริมนะครับทำให้การขับขี่การเดินทางก็ถือว่าไปได้ทุกที่
ครับ
ครับ
นี่แหละฮะ คันแรกของเรานะครับ เดี๋ยวไปที่ไฮไลท์คันต่อไปครับ
ไปเลยครับ
มาที่คันนี้ครับ หล่อมาก
ครับ คันนี้ครับผมก็คือถ้าพูดถึงมันคือรถ cruiser ที่เขาเรียกว่า cruiser แบบ sport touring
ครับ
มันคือ Low Rider ST
ครับ
คำว่า ST ตามท้ายของ Harley คืออะไร คือ Sport และ Touring นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าเป็น Enthusiast Collection รถคันนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องของดนตรีครับ สีนี้เขาเรียกสี Sunburst นะครับ ซึ่งจำลองมาจากกลองหรือกีตาร์
ครับ
ในยุค 60 นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้จึงได้กลิ่นไอของความคลาสสิกโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
โห
รถคันนี้เนี่ยมีการทำกิมมิคเล็กๆน้อยๆเช่นนี่ครับโลโก้ตรงนี้เป็นเหมือนร่องแผ่นเสียงมีเส้นอยู่
อ๋อ
ไม่พอครับมีด้านหน้าครับ
เดี๋ยวมา
ตรงนี้เหมือนอะไรรู้ไหมครับ
บิกิต้า
pick กีตาร์ครับเห็นไหมทุกอย่างมันจะถูกสัมพันธ์กันมาด้วยเรื่องของดนตรีอย่างเดียวเลย
โหเท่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 คันนี้เท่าไหร่ครับพี่
นี่แหละครับผม คันนี้อยู่ที่ 1,300,000 กว่าบาทครับผมนะครับ
ราคาดีหมดเลย
ใช่เลยครับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นรถที่เราขายดีที่สุดในตลาดเมืองไทย
ครับ
อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับเพราะลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกท่านั่งขับขี่ที่ touring ก็ได้เรามี fairing ด้านนอกนะฮะเอาไว้สำหรับป้องกันบังลมได้ขับรถแล้วเดินทางท่องเที่ยวสบายกระเป๋าเก็บสัมภาระขนาดใหญ่
อืม ครับ ครับ
ท่านั่งที่ขับขี่ไม่เมื่อยล้าสมรรถนะรถที่117 ลูกบาศก์นิ้ว
ครับ
ซึ่งถ้าตีเป็น CC แล้วเนี่ยก็คือ 1,923 ซีซี
ครับ
รถพวกนี้มันมี torque สูง torque จัดมากเพราะฉะนั้นในการเดินทางไกลขึ้นเขาหรือการขับตามปกติในระยะทางไกลเนี่ยรถพวกนี้มันสามารถที่จะส่งมอบสมรรถนะสูงๆให้เราได้รู้สึกได้สนุกกับมันและปลอดภัยด้วยครับ
ครับโอเคฮะอ่ะยังมีไฮไลท์อีกหนึ่งคัน
นั่นแหละครับ ยังมีอีกครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูกันฮะ
เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง
มาถึงคันนี้พี่เอกแค่ดูจากรูปโฉมก็คือสุดละเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกต้องเลยครับผมได้เลยครับคันนี้คือรถ CVO ครับผม
ครับ
CVO คืออะไรคือCustomer Vehicle Operation นะครับผมก็คือรถที่แต่งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แถมไม่พอครับปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 25 ปี
ครับ
ที่เรามีรถ CVO เกิดขึ้นจาก Harley-Davidson นะครับเราจึงเห็นโลโก้นี่ฮะ25 ปี
อ่าตรงนี้โอเค
นะครับ โอเคแล้ว CVO เราตอนนี้เรามี 2 เวอร์ชันหนึ่งก็คือ CVO ปกติเน้นตกแต่งสวยงามต่างๆ 2 CVO ที่เน้นเรื่อง performance ซึ่งก็คือคันนี้ที่เราอยู่กับเขานะครับที่เราเรียกว่า
ครับ
CVO ST มันมีดียังไงครับหนึ่งเลยครับ เครื่องยนต์ครับขนาด 121 ลูกบาศก์นิ้ว
ครับ
1,977 ซีซี
โอ้โห
ต้องบอกว่าแรงบิดมหาศาลมากนะครับผมคันนี้เนี่ยถูกจูนนะครับจากสำนักแต่งของเรานะครับ
ครับ
Harley-Davidson เนี่ยเรามี partner ที่เป็นสำนักแต่งเรา
ครับ
นะครับก็คือ Screaming Eagle นะครับผมซึ่งเป็นสำนักแต่งที่ดังมากในกลุ่มของมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
เขาทำการจูนปรับแต่งทุกอย่างให้หมดไม่พอครับรถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยการเน้นลดน้ำหนักต่างๆสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับเขามีการเปลี่ยนวัสดุในการทำถังพันใหม่นะครับ
อ่า ให้เบาขึ้นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ให้เบาขึ้นครับทำให้อัตราหรือ performance ของรถดีขึ้น2เลยครับจะเห็นว่าชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ นะครับและชิ้นนี้ มันคือ carbon part
อืม
ที่ถูกผลิตในรูปแบบใหม่
ครับ
น้ำหนักเบาและแข็งแกร่งมากนะครับไม่พอครับผมแล้วก็มีระบบ OS นะฮะปฏิบัติการใหม่ ครั้งแรกที่เราใช้กับหน้าจอ 12.3 นิ้ว
อืม
เมื่อเริ่มเทิมแล้วใหญ่โตมาก
ใช่
พร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Skyline ใหม่ในนี้จะมี Multi Function Infotainment แล้วก็มีเรื่องของ Multimedia
อืม
ให้ใช้ตลอดทางมี Apple CarPlay
อยู่ในนี้ด้วย
Android Auto ด้วย
โอ้ยสุดยอดฮะ
มีหมดเลยครับ
คันนี้เท่าไหร่พี่
คันนี้นะครับราคาเปิดที่ 3,153,500 บาท
โอ้ก็สุดเหมือนกันนะ
สุดเลยครับมี2สีให้เลือก
อ่า
นะครับผมอยากได้สีไหนเนี่ยติดต่อดีลเลอร์ใกล้บ้านท่านได้เลย
ครับ
นะครับผม
ตอนนี้ผมว่าหลายคนอยากรู้แล้วว่ามาที่บูธที่นี่เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โอ้แน่นอนเลยครับแคมเปญในปีนี้นะครับผมเราจึงมีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Harley-Davidson หนึ่งเลยนะครับโดยกลุ่มรถของ Cruiser และ Touring เรามีดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% ประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปี ดอกเบี้ย 1.99% เนี่ยมีเงื่อนไขนิดหน่อยคือต้องดาวน์ 20% แล้วก็ผ่อน
ครับ
4 ปีหรือ 48 เดือน
อืม
นะครับผมไม่พอครับในกลุ่มของ Touring นะครับผมและ Low Rider ST จะได้ Rockford Fosgate Stage 2 ซึ่งเป็นตัว Premium Audio ของ Harley-Davidson เนี่ยฟรีต่างหาก
อ่า
อันนี้ต้องบอกคุ้มค่ามาก ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปฟังเสียงเพลงเพราะๆนะหรือจอดระหว่างพักผ่อนเปิดเพลงเพราะๆจากเครื่องเสียงของ
ครับ
Rockford Fosgate ต้องบอกว่าฟินมากเลยครับ
ไม่ธรรมดา
นะครับ อันนี้คืออันแรกนะ
เอาอันแรกโอเค
เน้นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยให้เฉพาะ model year 23 เท่านั้น
ครับ
นะครับผมถัดไปครับในส่วนของเรามี partner ด้วยอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับก็คือเป็นกล้อง
ครับ
Insta 360 360เนี่ยเขาจะให้ gift voucher มูลค่า 3,920 บาท
ครับ
กับลูกค้าที่จองรถในงาน100ท่านแรก
อืม
เอา gift voucher นี้ไปเลย แล้วไปแลกซื้อสินค้าของ Insta 360 ได้ทันที
ครับผม
นี่แหละครับ อันนี้คือแคมเปญหลักๆที่เรามีให้ในงานนี้
ไม่ธรรมดาหลายคนอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูทางไหนได้บ้างครับ
โอ้เยอะแยะเลยครับผมเรามีทั้ง Facebook มีทั้ง Line มีทั้ง Instagram
ครับ
โอ้มี TikTok
ครับก็คือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ
เยอะแยะเลยครับผม
Harley Davidson เลย
เดี๋ยว ขึ้นเดี๋ยวจะมีข้อมูลขึ้นให้ทางหน้าจอ
และทีมงานนะ เดี๋ยวมันทำกราฟิกขึ้นด้วยนะ
ทำขึ้นให้เลยนะครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เอกครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับคุณแคนครับครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ใครที่สนใจเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ รวมถึงสไตล์ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นแบบนี้ฮะมาได้ที่บูธของ Harley Davidson นะครับ บูธ M2 นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ครับ